ไพล แก้เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้หอบหืด แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ไพล เป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์และสรรพคุณทางยาที่สามารถใช้บรรเทารักษาอาการต่างๆได้ดังนี้ เป็นยารักษาหอบหืด ด้วยการใช้เหง้าแห้งห้าส่วน ดีปลีสองส่วน พริกไทยสองส่วน กานพลูครึ่งส่วน พิมเสนครึ่งส่วน นำมาบดผสมรวมกัน แล้วใช้ผงยาที่ได้หนึ่งช้อนชา ชงกับน้ำร้อนแล้วรับประทาน หรือจะผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นยาลูกกลอนขนาดเท่าเม็ดพุทรา แล้วรับประทานครั้งละสองลูก โดยต้องรับประทานติดต่อกันเรื่อยๆ จนกว่าอาการจะดีขึ้น ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้ท้องขึ้น ท้องเดิน ช่วยขับลมในลำไส้ ด้วยการใช้เหง้าแห้งนำมาบดเป็นผง แล้วรับประทานครั้งละหนึ่งช้อนชา ด้วยการนำมาชงกับน้ำร้อน และผสมเกลือด้วยเล็กน้อย แล้วนำมาดื่ม ช่วยแก้อาการปวดท้อง ท้องเสีย แก้บิด บิดเป็นมูกเลือด ด้วยการใช้เหง้าสดประมาณ สี่ถึงห้า แว่น นำมาตำให้ละเอียด แล้วคั้นเอาแต่น้ำ เติมเกลือครึ่งช้อนชา แล้วนำมารับประทาน หรือจะฝนกับน้ำปูนใส รับประทานก็ได้เช่นกัน ช่วยรักษาอาการเคล็ดขัดยอก ฟกช้ำบวม ข้อเท้าแพลง ด้วยการใช้หัวไพลนำมาฝน แล้วทาบริเวณที่มีอาการ หรือจะใช้เหง้าสดหนึ่งแง่ง นำมาตำคั้นเอาแต่น้ำ มาทานวดบริเวณที่มีอาการ หรือจะนำมาตำให้ละเอียด แล้วผสมกับเกลือเล็กน้อย นำมาห่อเป็นลูกประคบ แล้วอังไอน้ำให้ร้อน นำมาใช้ประคบบริเวณที่มีอาการฟกช้ำบวม และบริเวณที่ปวดเมื่อย เช้าเย็น จนกว่าจะหาย หรือจะใช้ทำเป็นน้ำมันไพล ด้วยการใช้ไพลหนัก สองกิโลกรัม นำมาทอดในน้ำมันพืชร้อนๆ หนึ่งกิโลกรัม ให้ทอดจนเหลืองแล้วเอาไพลออก และใส่กานพลูผงประมาณ สี่ช้อนชา และทอดต่อไปด้วยไฟอ่อนๆประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วนำมากรองรอจนน้ำมันอุ่นๆ และใส่การบูรลงไป สี่ช้อนชา ใส่ภาชนะปิดให้มิดชิด รอจนเย็นจึงเขย่าการบูรให้ละลาย แล้วนำน้ำมันไพลมาทาถูนวดวันละสองครั้ง เวลามีอาการปวดเช้าเย็น ช่วยแก้ผดผื่นคัน ด้วยการใช้เหง้านำมาบดทำเป็นผงผสมกับน้ำ หรือจะใช้เหง้าสดนำมาล้างให้สะอาด ฝนแล้วทาบริเวณที่เป็นก็ได้เช่นกัน ใช้เป็นยาแก้เล็บถอด ด้วยการใช้เหง้าสดหนึ่งแง่ง ขนาดเท่าหัวแม่มือ นำมาตำให้ละเอียด แล้วผสมกับเกลือและการบูรอย่างละครึ่งช้อนชา แล้วนำมาใช้พอกบริเวณที่เป็นหนอง โดยควรเปลี่ยนยาที่ใช้พอกวันละหนึ่งครั้ง ช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำ และไม่ทำให้เกิดสิว วิธีทำ นำเหง้าไพลมาหั่นแบบหยาบๆประมาณ สี่ช้อนโต๊ะ ดินสอพอง สามถ้วยตวง นำมาทุบให้พอแตก แล้วปั่นจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นให้เติมน้ำต้มสุกหนึ่งถ้วยตวง และปั่นให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อได้ครีมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้นำมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆ แล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิท ก็จะได้แป้งไพลที่สามารถนำมาใช้ขัดผิวได้ วิธีการใช้ นำแป้งไพลมาผสมกับน้ำเย็น แล้วนำมาพอกบริเวณผิว ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วค่อยล้างออก บำรุงผิวหน้า ด้วยการใช้แป้งไพลจำนวน สองถึงสาม ก้อน นำมาผสมกับน้ำเย็น แล้วนำมาพอกหน้าก่อนเข้านอน ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วล้างออก จะช่วยทำให้ผิวหน้าดูอ่อนนุ่ม ในสูตรนี้สามารถเติมนมสดหรือโยเกิร์ตประมาณ สอง ช้อนชาลงไปด้วยก็ได้ ข้อควรระวัง การใช้ครีมไพลห้ามใช้ทาบริเวณขอบตา เนื้อเยื่ออ่อน และบริเวณผิวหนังที่มีบาดแผลหรือมีแผลเปิด